อ่ะ ชอบชอบเพลงละลายกันไหมครับ Special Version
เธอทำให้อะไรวะผมร้องไงนะ ร้องไงอ่ะ
เธอทำฉันร้อนร้อนร้อนในหัวใจ ร้อนร้อนเลยจะละลาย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 เธอทำฉันร้อนร้อนร้อนละลาย ร้อนร้อนละลาย ละลายละลาย
จบเพลงแล้วปะเนี่ย ลา
จะได้
เขา
ฝากเพลงละลาย Special Version ด้วยนะครับผมสำหรับวงนี้มีชื่อว่าไวออนนะครับผม
อะไรนะ
อะไรนะฝากไวออ
จะบอกว่าอันเนี้ยติดเทรนด์แล้วนะครับ
จริงเหรอครับ
ใช่ผมไปดูมาล่าสุดอ่ะ
ฝากไว้อ้อเข่าดังโป๊ะด้วยนะครับ
ไว้ออกข่าวดังโป๊ะ
คืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
ใครตั้งไว้นายตั้งเหรอ
อ๋อ
ไม่ใช่คือเราอ่ะมีการแบบประชุมกันหลายชื่อมากเลย
อ่า
อ่าฮะ
แต่ละคนก็มีเนี่ยบอเช่มาชื่อไวน์ไหมยิ่งไวน์แบบยิ่งอายุมันเยอะมันยิ่งอร่อย มันยิ่งดี
ชื่อชื่ออะไรนะครับ
อ๋อ
ไวน์ไวน์แบบ
วายโอ้โห
ดื่มไวน์นี่
วาย
โคตรจะพี่ปอเช่
ลึกเลย
ติดเท่เลย
จริงบอเช่ลึกเลย
เออ
แล้วก็เหมือนรวมๆกันสุดท้ายกันมันรู้สึกว่า
อืม
เออ นี่แหละไวออแหละพวกเราก็แบบว่าเราอายุก็ไม่ได้เยอะกันมาก รวมตัวกันก็
อ๋อ
ก็ครึ่ง T-Pop ได้อยู่
อ๋อ
ก็เลยกลายเป็นกลุ่มนี้ขึ้นมาครับผม
ครับ แต่ว่าน่ารักนะครับ
ได้
ทุกคนดูแบบสู้สุดใจเหมือนกัน
สุดๆ
อืม
คุณเต้นลายยาวมากใน
เลยครับ
ในนั้นน่ะ
จริงครับ
ผม
คุณยืดสุดใจเหมือนกันผมเห็น
รบกวนดูตัวคุณต้าอู่ด้วย
อ่ะอันนั้นไม่ต้องไปพูดถึงนะครับ
ผมไปยืนข้างๆเหมือนสเมิร์ฟ แล้วแล้วแล้ว line up ห้าคนใช่ไหม
อ่า
ต้าอู่อยู่ตรงกลาง ที่เหลือไซส์เท่าผมเลย เราเป็นแก๊งสเมิร์ฟ
เหมือนเหมือนเป็นสิ่งก่อสร้างที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับเออ
ใช่ เหมือนเราดูยอดหอคอยอยู่ ตอนนี้เราเต้นเออมันสูงดีเว้ย
เออ
ได้
ไม่แต่คุณก็มี
ไม่เป็นไร
มีดีในแบบของคุณนะครับผมจะบอก
เออใช่แล้วผมเสริมส้นมาเลยวันนั้น
โหคุณเนี่ยถกเสื้อเห็นขอบซุปครีมสีแดงอ่ะ
ครับผม
จริง
โห อะไรเนี่ย
แต่
อ่ะ อ่ะอ่ะพูดออก
แต่ แต่น่ารักนะเขาบอกกับช่วงคริสต์มาสพอดีเป็นแบบพี่ตาอู่เป็นต้นคริสต์มาสเนาะทุกคนทุกคนเป็นแบบกล่องของขวัญนะ
ครับผม
อุ้ย
เออ
ไม่
โอ้ น่ารักน่ารักน่า
กี้
ไม่เป็นไร
รัก
ฮะอ๋อน่า
อย่างน้อย
น่ารักน่ารักเป็นแบบช่วงคริสต์มาสไง
น่ารักเนาะ โอเค
ก็ให้ให้แฟนคลับเป็นของขวัญให้แฟนคลับ
ใช่เป็นของขวัญให้แฟนคลับเพราะว่าพี่อู๋เป็นตัวเริ่มตัวเริ่มก็คือเป็นต้นคริสต์มาสใช่ไหมครับแล้วก็ส่งออกของขวัญให้กับทุกคนเออใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว อ่าทุกคนชอบของขวัญชิ้นนี้กันใช่ไหมครับ ชอบใช่ไหม
อ่า
ชอบแล้วอย่าลืมไปฟังอย่าฝืนด้วยนะครับ อ๋อไม่ใช่
อ๋อ
ไปฟังละลายด้วยนะครับผมฝากด้วยนะครับ
อ๋อ โอเค
ครับ
ผม
ครับ ประมาณนั้นนะครับผม
อ่ะเหมือนช่วงฝากผลงานเนาะตอนนี้
ครับผมประมาณ ฝากผลงานครับ
ใช่ เพราะว่านี่คือช่วงสุดท้ายแล้ว
โอ้ย
โอ้ยโหยอะไรเราโอ้
so sad
ไม่ เรากลับมาได้อีกอยู่แล้วไง
ครับผมเออ
ถ้าเสียงของทุกคนดังมากพอ เอ้ยขอบคุณครับ ลูกค้าได้ยินแล้วนะครับ ลูกค้าได้ยินแล้วนะครับตะกี้กระจกสั่นอยู่ฮะ
อ่
โอเคนะครับ
กระจกเกือบแตกเมื่อกี้เออ
ครับ โอเค ก็ขอขอบคุณนะครับผมทาง CentralChidlom นะครับที่พาเรามางาน
ครับผม
The Store of Bangkok ในวันนี้นะครับผมเป็นแบบเฉลิมฉลองอะไรเงี้ยเทศกาล Festive Christmas Eve อะไรเงี้ย
ครับผม เออ
Happy New Year
อืม
เออครับผมขอบคุณมากนะครับ ส่วนช่วงสุดท้ายนะครับผมเพลงต่อไป
ครับ เย้ มา
เป็นเพลง mood อะไรครับพี่เน
วันนี้คุณ
โอ๊ยออกมาแล้วมันออกมาแล้ว
อะไรอะ
อะไร
จำไม่ได้
เรียกได้ว่ามันแบบว่าแทนความรู้สึกของพวกเราที่มีให้ทุกคนในวันนี้นะครับผมสำหรับเพลงต่อไป
มันเออ อือหือ
ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว คิดถึงจังมาหาหน่อยครับผม
Let's go.